แน่นอนครับ ชีวิตเราไม่เคยมีใครไม่ผิดพลาด ผมก็เป็นแค่เด็กวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอยู่บนความประมาท ใช้ชีวิตไปวันๆด้วยความสนุก ใครเตือนก็ไม่ฟัง จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น ผมได้แต่สำนึกผิดกับตัวเองกับการกระทำที่ผมทำลงไป ถ้าผมเชื่อฟังมากกว่านี้ ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แม่แม่ดูข่าวนี้ดิ น่ากลัวมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการข่าวด่วนข่าวร้าย ดิฉันผู้ประกาศข่าวอาทิตยาบุญประสิทธิ์ และวันนี้ก็มีเหตุที่น่าสลดใจอีกแล้วค่ะ พบวัยรุ่นชาย อายุราว 17 ปี ขับรถพุ่งชนเสาไฟฟ้า มีอาการสาหัส และเสียชีวิตในเวลาต่อมา สอบถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่พื้นที่แถวนั้น พบว่ามีการขับรถเร็วเกินอัตรา สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันอยากฝากถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ให้ขับขี่อย่างระมัดระวัง เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนสำหรับวันนี้ ผู้ประกาศข่าวอาทิตยาบุญประสิทธิ์ ขอขอบคุณค่ะ
โหน่ากลัวมากเลยต้นหลิวเวลาต้นหลิวขับรถต้องระวังนะลูก
หนูอะขับรถระมัดระวังอยู่แล้ว มีแต่พี่ก้านั่นแหละ ขับอะไรก็ไม่รู้ ส่ายไปส่ายมา แล้วก็เล่นโทรศัพท์ด้วยบางครั้งอะ
พูดอะไรกล่าวหากันมั่วซั่ว คนในข่าวโง่เอง พี่ไม่เคยขับรถล้มหรอก
ต้นกล้าอย่าพูดอย่างนั้นสิลูก อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราขับรถต้องระมัดระวังนะ
แม่ก็ไปเชื่อน้อง คนแก่พูดอะไรไร้สาระตลอด เล่นเกมสนุกสนุกไม่ได้
ตรงนี้ดิเหี้ย
กูก็ยิงแล้วไง
ไอ้สัตว์มึงเข้าป้อมมันทำไมนี่มันจะตายแล้วเนี่ยเห็นไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
มึงกดตรงนี้นี่มึงกดตรงนี้นี่
ตายเลยพูดอะไรเนี่ยโอ้เบื่อว่ะ
ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวค่อยแก้มือตอนเย็น
ตอนเย็นทำอะไรดีวะ
แข่งรถไหม
ที่ไหน
สนามมีคนเยอะเลย
น่าสนว่ะ
มีโฟกด้วย
จริงเหรอเอากี่คันวันนี้
สองคันก็ได้
นี่เอาเร็วๆเลยนะ
เร็วๆเลย
แก้เบื่อ ไปดิ เป็นไงบ้างวะเมื่อกี้
โคตรหนุกเลยว่ะเพื่อนโคตรมันอ่ะ
มึงตามกูไม่ทันนะ
โอ้เสียดายว่ะแม่งรถมึงแม่งทำมันโคตรแรง
ไล่ข้างโอเพ่นเลยน้อง
โอ้ย กี่บาทวะ
ขูดชาม
กี่บาท
ไล่เม็ด
โอ้
ไม่แพงไม่แพง
โอ้
แต่ว่าแม่กูก็ไม่ค่อยให้เท่าไหร่นะแต่มันเป็นความชอบของกูอ่ะ
โอ้ แต่แม่มึงก็ไม่เข้าใจใช่ไหม
ใช่แต่อยู่กับมึงก็มีความสุขแล้วเพื่อน
โอ้ ย่า
ไม่แดงไหมเติมอีกนิดนึงแล้วกัน นี่แม่9 โมงแล้วแม่ไปส่งหนูหน่อยสิวันนี้อ่ะหนูไปสายอีกแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะว่าหนูนะนี่
วันนี้แม่ไม่ว่างจริงๆลูกวันนี้แม่มีธุระกับเพื่อน
ทำยังไงอ่ะ ใครจะไปส่งหนูอ่ะทีนี้
เดี๋ยวแม่ให้พี่ต้นกล้าไปส่งนะ
พี่กาเหรอขับรถอะไรก็ไม่ดีอันตรายก็อันตรายหนูอะกลัว
แต่วันนี้แม่ไม่ว่างจริงๆต้นหลิวเดี๋ยวแม่ให้พี่ต้นกล้าไปส่งนะลูก
ก็ได้ค่ะสายแล้ว
สวยปะ
สวยสวย
เออเอามาแต่งรถเราไว้
เฮ้ย เออมาแต่งไหม
กูใส่ท่อด้วยนะเว้ย
โคตรเท่เลย
ทำให้ความเร็วเพิ่ม
นี่มันมีลายนี้
เวลานี้ไฟสวยว่ะ
เฮ้ยแม่ไม่เรียกไม่ยินเหรอ
กูจะซื้อของอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวไปหาแม่มึงก่อน
เรียกอะไรนักหนาวะ
แม่ก็โมโห รู้สึกกู
โอเค
โอ้
อะไรอ่ะ โอ้เรียกอะไรแต่เช้านี่ คนยิ่งมีธุระอยู่อ่ะ
ส่งน้องหน่อยสิลูกอีกเดี๋ยวแม่จะออกไปธุระแล้ว
ทำไมแม่ไม่ไปส่งเองอ่ะ ผมก็มีธุระต้องออกไปข้างนอกกับเพื่อนเนี่ย
ค่อยไปไม่ได้หรอ ก็เห็นไปอยู่ทุกวัน แค่ไปส่งน้องแค่แป๊บเดียว คงไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ธุระน่ะ
ใครอ่ะแม่ความผิดใครอ่ะน้องตื่นสายเองมาตกที่ผมตลอด
พี่ก้าก็ไปส่งหน่อยสิวันเดียวเองอ่ะ มันไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โอ้ไปดิมามามารีบมา จากพี่ตลอดเลย ไอ้บอกให้ตื่นสาย
ก็วันเดียวเองปะปกติก็ตื่นเช้า
คุยแต่กับแฟนเลย
ไม่มีหรอกแฟนเอาอะไรมามีแฟนอ่ะ
ไปยัง จะไปก็รีบไปเร็วเสียเวลา
ไหนอะหมวกกันน็อก
เรื่องมากน่ะใกล้ๆเองรีบไป
แต่แม่บอกให้ใส่น้ำอันตราย
งี่เง่าอ่ะเร็วๆเดี๋ยวพี่ไปส่งใกล้ๆแค่นี้เองขึ้นมา
ไปก็ไป
เร็วๆเร็วคนยิ่งมีธุระอยู่ตอนเย็นเนี่ย เองตื่นสายเองอ่ะโทษพี่ได้ไง
ขับรถดีๆหน่อยแม่ลืมไปโทรศัพท์อ่ะ พี่กาเล่นโทรศัพท์ทำไมอ่ะรู้ไหมว่ามันอันตราย
พี่ก็ทำประจำป่ะ คิดอะไรมากอ่ะปลอดภัยอยู่แล้ว
จะฟ้องแม่แน่
พี่เงาจริงๆสาดไปส่ง
ขับรถดีๆดิ
เฮ้ยหมาหมาหมา อะไรวะเนี่ย เจ็บชิบหายเลย ต้นเหลียว ต้นเหลียว ต้นเหลียว
ทุกวันนี้มีแต่ข่าวอุบัติเหตุ ขับรถเร็ว ไม่ระวังกันเลย
ป้าอ้อยเกิดเรื่องแล้ว ชาวบ้านบอกว่าเห็นลูกป้าเกิดอุบัติเหตุอ่ะป้ารีบไปดูเร็วป้า
ฮะ ลูกป้าจริงๆเหรอ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
ล้มตรงปากซอยหน้าหมู่บ้านเราอะค่ะป้า
พาป้าไปหน่อยเร็ว
ใครคือญาติของนางสาวสิริวิมลเข็มเพชรคะ
ฉันค่ะ ฉันคือแม่ของเขา ลูกสาวของดิฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ดิฉันขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ ทางเราได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วค่ะ แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตของคนไข้ไว้ได้ค่ะ
แม้เวลาจะผ่านไปเท่าไร แต่แผลในใจไม่อาจจะลบมัน และทุกทุกความทรงจำ มันย้ำให้ฉันต้องหนีไปไกลจากความทุกข์ทน แต่ภาพเธอยังวนกลับมาทุกที อยากลบเรื่องราวที่มีในตอนนี้
ผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องสาวของผมต้องเสียชีวิตลง ผมได้แต่สำนึกผิดกับตัวเอง ถ้าตอนนั้นผมเชื่อฟังมากกว่านี้ คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น